สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชามีอยู่หลายที่ด้วยกัน เช่น ที่เมืองเสียมเรียบ มีโบราณสถานที่สำคัญดังนี้ ปราสาทบายน เป็นศูนย์กลางของอังกอร์ธมหรือนครธม ยอดปราสาทขนาดยักษ์ทุกหลังจะแกะสลักเป็นรูปเทวพักตร์สี่หน้า ผนังด้านล่างของตัวปราสาทจะปรากฏภาพสลักฝาผนัง ซึ่งเป็นภาพแสดงชีวิตประจำวันของชาวเขมร และภาพสงครามระหว่างขอม กับพวกจามหรือเวียดนามโบราณ ซึ่งเปรียบเสมือนการบันทึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่เกรียงไกรของเขมรไว้ ปราสาทแปรรูป สร้างโดยพระเจ้าราเชนทรวรมันในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เป็นปราสาทที่มีทรวดทรงงดงามลงตัว สร้างด้วยวัสดุหลายชนิด อาทิ ศิลาแลง หินทราย และอิฐ เป็นตัวอย่างที่ดีของสถาปัตยกรรมเขมร ปราสาทหินนครวัด เป็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลก สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง สร้างถวายเป็นพุทธบูชา เป็นปราสาทที่มีบริเวณกว้าง ซึ่งความมหัศจรรย์ของคนโบราณที่เดินผ่านสะพานนคราชขนาดใหญ่ ข้ามคูน้ำที่กว้างเกือบเท่าแม่น้ำเจ้าพระยารอบปราสาท ชมภาพแกะสลักนูนต่ำ ภาพมหากาพย์เรื่องมหาภารตะรามเกียรติ์ ภาพการกวนเกษียรสมุทร ภาพการยกกองทัพของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ผ่านซุ้มประตูชั้นนอก เข้าสู่ลานขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบรรณาลัยศิลา ชมรูปสลักนางอัปสรานับพันนับหมื่นองค์ และความงดงามของยอดปราสาททรงดอกบัวตูมห้ายอด เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่หาชมได้ยากยิ่งในยุคสมัยนี้ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่เมืองเสียมเรียบแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในกรุงพนมเปญ มีที่น่าสนใจไม่แพ้กันดังนี้ วัดพนม ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ใจกลางกรุงพนมเปญ ภายในวัดจะประดิษฐานพระพุทธรูปและรูปปั้นของนางเพน ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า นางเพนผู้พบพระพุทธรูปองค์นี้ลอยน้ำมา จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ ต่อมาภายหลังเมื่อมีการสถาปนาบริเวณนี้เป็นเมืองหลวงขึ้น จึงได้ชื่อว่ากรุงพนมเปญตามชื่อของวัดแห่งนี้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เป็นสถานที่รวบรวมโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าของเขมรมากมาย พระราชวังหลวง ปัจจุบันเป็นที่ประทับของพระนโรดมสีหมุนี สามารถชมได้แต่เพียงด้านนอกเท่านั้น แหล่งช้อปปิ้งที่น่าสนใจของกัมพูชา คือ ตลาดปะซา หรือ ตลาดกลางที่สร้างขึ้นในช่วงยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส มีรูปร่างเป็นดอกบัวเขมร เป็นการออกแบบโครงสร้างที่แปลกตาแต่น่าชม หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานศิลปะระหว่างฝรั่งเศสและกัมพูชา นอกจากนี้ยังมีห้างสรรพสินค้าใหม่ๆ เช่น เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ซอนยาคอมเพล็กซ์ และล่าสุด อีออนมอลล์ คือห้างสรรพสินค้าสมัยใหม่ที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติแห่งแรกของประเทศ โดยการลงทุนของกลุ่มทุนญี่ปุ่น แสดงให้เห็นว่านักลงทุนมองเห็นถึงศักยภาพของตลาดและกำลังซื้อของประชาชนชาวกัมพูชาที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ